สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จนะคะ ก่อนอื่นหนูขออนุญาต ฝากช่องทางการติดต่อเป็นช่องทางเดิมค่ะ ไอ ดี ไลน์ ข้าวโพดหนึ่งเก้าเก้าสาม ส่วนเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ แปด ค่ะ ท่านใดเข้ามาใหม่หนูฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันเนาะวันนี้มาใน อี พี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อี พี หนึ่งหกเก้า มีมา สามสิบหก รายการชอบรายการไหนแจ้งรายการนั้นได้เลยนะคะ โอนหรือปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ตามนี้เลยเนาะถัดมาค่ะ ถัดมาเนาะเริ่มที่รายการแรกวันนี้เป็นคดไม้สักค่ะ เป็นแร่คดไม้สักค่ะ เป็นพิมพ์ใหญ่แร่คดไม้สักนะเหล็กดูดดูดติดจ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งรายการนี้เป็นเบอร์หนึ่งค่ะ อี พี หนึ่งหกเก้า นะคะ เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลย แร่คดไม้สักเบอร์หนึ่ง อี พี หนึ่งหกเก้า ค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมานะ ถัดมาค่ะ ถัดมารายการนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์ เบอร์สองจ้ะนะคะ เป็นเบอร์สองจ้ะ เป็นพุทธซ้อนค่ะ เป็นหยกเขียวค่ะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนหยกเขียวค่ะ ติดแผ่นทองหลังเป็นองค์พระแก้วมรกตนี่แบบนี้นะคะ เป็นหยกเขียวค่ะ หลังพระแก้วแบบนี้ค่ะ รายการนี้เบอร์สอง อี พี หนึ่งหกเก้า แจ้งมาได้เลยนะคะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งมาค่ะ ถัดมาค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สาม รายการนี้เป็นเนื้อแร่เป็นพิมพ์พุทธซ้อนติดแผ่นทองค่ะ รายการนี้จะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนติดแผ่นทองค่ะ ลงรักแบบนี้สวยๆนะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สาม อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะ เบอร์สามนะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สี่รายการนี้จะเป็นเนื้อผงค่ะ เป็นวัดเกตฐานเจ็ดชั้นค่ะ ลงรักเนาะ ลงทองร่องชาติแบบนี้ค่ะ เป็นวัดเกตฐานเจ็ดชั้น ลงทองร่องชาติแบบนี้ เป็นเนื้อสีไข่สีนวลแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบจ้ะนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบค่ะ เนื้อหาตามนี้เลยนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สี่ เบอร์สี่ อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้วัดเกตฐานเจ็ดชั้นนะคะ ลงรักลงทองร่องชาติแบบนี้ ผ่านเลยนะเบอร์สี่นะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ ถัดมารายการนี้เนาะ อ่ะ นี่จ้ะ เป็นเนื้อสีขาวสีไข่แบบนี้ค่ะ สีนวลแบบนี้เลยนะ ลงทองร่องชาติค่ะ ลงทองร่องชาติค่ะ รายการนี้เนาะ นี่ สวยๆค่ะ เป็นเบอร์ห้าค่ะ ด้านหลังเป็นหลังสัญลักษณ์ชฎาค่ะ นะ แบบนี้ค่ะ นะคะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ห้า อี พี หนึ่งหกเก้า นะ เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ห้า อี พี หนึ่งหกเก้า แจ้งมาได้เลย ห้าร้อยส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ จะโอนหรือปลายทางก็ราคาเดิมไม่บวกเพิ่มแน่นอน ไม่มีบวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลนะคะ อ่ะ ถัดมารายการนี้ค่ะ เป็นเนื้อแร่เนาะเป็นเนื้อแร่เป็นพิมพ์ไกเซอร์เนื้อสีดำจะลงทองร่องชาติแบบนี้ค่ะ ลงทองร่องชาติแบบนี้รายการนี้จะเป็นเบอร์หก ด้านหลังค่ะหลังเป็นหลังประดับค่ะเป็นองค์พระแก้วเนาะ เป็นองค์พระแก้วค่ะลงทองร่องชาติแบบนี้ประดับอ่าด้วยอัญมณีและเป็นเม็ดพระธาตุแบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์หก อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์หก อี พี หนึ่งหกเก้านะห้าร้อยส่งฟรีจ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ที่เจ็ด เบอร์เจ็ดค่ะเป็นพิมพ์ฐานแซมแบบนี้นะคะเป็นพิมพ์ฐานแซมแบบนี้นะนี่ค่ะเนื้อหามวลสารตามนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ อ่ะ เนี่ยจ้ะ นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์เจ็ดเป็นพิมพ์ฐานแซมค่ะด้านหลังค่ะเนื้อหาตามนี้จ้ะนะเนื้อหาตามนี้จ้ะนี่ นะคะ สวยๆเบอร์เจ็ด อี พี หนึ่งหกเก้า ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นพิมพ์ฐานแซมแบบนี้ ห้าร้อยส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มเบอร์เจ็ด อี พี หนึ่งหกเก้าจ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นอ่า เป็นขนาดใหญ่นะเป็นขนาดใหญ่นะคะอ่านี่เห็นไหมประมาณสี่นิ้วเนาะ ประมาณสี่นิ้วสี่เซนแบบนี้เนาะอ่ะด้านหน้าค่ะเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานค่ะ เป็นปู่โตเจริญกรรมฐานแบบนี้ค่ะนะลงทองร่องชาติค่ะเป็นพิมพ์ปู่โตที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาหรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าพิมพ์โคตรเศรษฐีเนาะด้านหลังก็ลงทองร่องชาติเต็มๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์แปด อี พี หนึ่งหกเก้า เบอร์แปด รายการนี้เป็นปู่โตเจริญกรรมฐานเนาะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้รายการนี้เป็นกรอบเลทนะเป็นกรอบเลทเป็นกรอบตะกั่วแบบนี้นะคะอ่ะเป็นกรอบตะกั่วนะเป็นกรอบใหญ่แบบนี้ค่ะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปู่โตเจริญกรรมฐานนะคะหน้าโต๊ะหมู่บูชาหรือพิมพ์โคตรเศรษฐีนะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์เก้ารายการนี้เป็นเนื้อแก้วจ้ะ เป็นเนื้อแก้วสีเขียวเนาะเป็นเนื้อแก้วสีเขียวลงทองร่องชาติค่ะรายการนี้เป็นเนื้อแก้วนะนี่จ้ะ เบอร์เก้าเนื้อแก้วสีเขียวลงทองร่องชาติหลังประดับค่ะเป็นแผ่นทองเนาะเป็นปู่โตค่ะเป็นพระยศเศรษฐีค่ะนะนี่จ้ะนะรายการนี้จะเป็นพศสองสี่หนึ่งหนึ่งเนาะแบบนี้จะเป็นแผ่นทองแบบนี้นะคะแล้วก็ประดับด้วยอัญมณีและทองเหลืองนะคะเป็นอดอกพิกุลแบบนี้เนาะสวยๆเบอร์เก้า อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ไปเป็นกรอบเลทกรอบตะกั่วแบบนี้นะคะเป็นกรอบตะกั่วเนาะอ่ะนี่นะคะ สวยๆห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์เก้า อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลยถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สิบ รายการนี้เป็นเบอร์สิบค่ะเป็นพิมพ์ค่ะโต๊ะนะแต่เป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ตุ๊กตาวัดพับค่ะฝังหมุดนะแล้วก็ลงทองแบบนี้จ้ะนะคะรายการนี้เนาะนี่ นะคะ สวยๆเนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สิบนะคะเป็นพิมพ์ขาโต๊ะแล้วก็เป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ตุ๊กตาวัดพับนะคะด้านหลังเป็นลงรักแดงค่ะด้านหลังลงรักแดงแบบนี้ค่ะ นะคะรายการนี้เป็นเบอร์สิบด้านหลังลงรักแดงค่ะด้านหน้าเป็นรักทองแบบนี้นะคะเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ตุ๊กตาวัดพับแต่เป็นพิมพ์ฐานขาโต๊ะแบบนี้ค่ะรายการนี้เบอร์สิบ อี พี หนึ่งหกเก้า ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยสวยๆนะคะ ถัดมารายการนี้จ้ะ เป็นเบอร์สิบเอ็ดค่ะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะเนื้อหาตามนี้จ้ะทุกคนนี่นะคะ นี่ มีรักแดงรักดำแบบนี้ค่ะรายการนี้เนาะเบอร์สิบเอ็ด อี พี หนึ่งหกเก้าจ้ะ เป็นเบอร์สิบเอ็ด อี พี หนึ่งหกเก้าขอรูปเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นเอานี่เป็นหลังก้างปลาค่ะเป็นหลังก้างปลาแบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเอ็ด อี พี หนึ่งหกเก้า นี่จ้ะวันนี้อาจจะมาร่ามาเรทนิดนึงนะคะเนาะแจ้งมาได้ตลอดเวลาค่ะอาจอาจจะไม่ได้ตอบทันทีแต่ตอบแน่นอนนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นหลังก้างปลาค่ะเบอร์สิบเอ็ด อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลยนะคะ ถัดมารายการนี้ค่ะเป็นปู่ทวดคดไม้สัก เป็นคดไม้สักค่ะเป็นปู่ทวดนะติดแผ่นทองแบบนี้จ้ะ นะ นี่จ้ะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นปู่ทวดคดไม้สักค่ะหลังสวยๆเลยนะรายการนี้เบอร์สิบสอง อี พี หนึ่งหกเก้า เป็นปู่ทวดคดไม้สักติดแผ่นทองค่ะดูติดนะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์สิบสอง อี พี หนึ่งหกเก้าได้มาสององค์นะชอบรายการไหนแจ้งรายการนั้นนะจ๊ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สิบสามจ้ะนี่จ้ะ นะเป็นปู่ทวดคดไม้สักติดแผ่นทองค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบสามนะคะหลังเป็นลายสวยๆค่ะรายการนี้เบอร์สิบสาม อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลยห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์สิบสาม อี พี หนึ่งหกเก้านะแจ้งหนูมานะคะ ถัดมารายการนี้เนาะเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจ้ะ เป็นวัดเกตฐานเจ็ดชั้นเป็นเนื้อเปียกทองค่ะเป็นสองหน้านะ เป็นสองหน้านะคะเป็นพิมพ์สองหน้าเป็นวัดเกตฐานเจ็ดชั้นเจ็ดชั้นพิมพ์สองหน้าค่ะนี่ค่ะนะเป็นเนื้อเปียกทองรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเก้าโอ้ไม่ใช่สิบเก้าขอโทษค่ะเป็นเบอร์สิบสี่หนูคิดอะไรอยู่ไปไวมากเลยเนาะเป็นเบอร์สิบสี่วัดเกตสองหน้าค่ะฐานเจ็ดชั้นนะเบอร์สิบสี่ อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลยเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้วัดเกตสองหน้านะคะ ถัดมารายการนี้จ้ะ เบอร์สิบห้านี่ค่ะ เนื้อออกสีนวลๆนะคะออกสีนวลๆออกสีครีมครีมนะคะแบบนี้จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สิบห้า อี พี หนึ่งหกเก้าเบอร์สิบห้านะคะ อี พี หนึ่งหกเก้านี่จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบห้านะนี่แบบนี้ค่ะทุกคน นะ เบอร์สิบห้าค่ะ เป็นเนื้อผงน้ำเนื้อออกนวลนวลค่ะ นะ ออกออกครีมนะ เนาะออกครีมนวลนวลค่ะ เอาไปเนาะเบอร์สิบห้า อี พี หนึ่งหกเก้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลย แจ้งมานะคะ เบอร์สิบห้านะ ถัดมารายการนี้เป็นคดไม้สักค่ะ เป็นพิมพ์ปกโพนะ เป็นปกโพนะคะ เป็นปกโพนะ เป็นคดไม้สักค่ะ ลงทองร่องชาติแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะ นี่ เบอร์สิบหกค่ะ คดไม้สักปกโพลงทองร่องชาติ ด้านหลังเป็นหลังลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ลายสวยๆเลยเนาะ เบอร์สิบหก อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลย เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะ เบอร์สิบหก อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลยจ้ะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดเป็นเนื้อเหลืองฟักทองเป็นหลังแกะจ้ะ เป็นเนื้อเหลืองฟักทองค่ะนี่ลงรักนะ ลงทองร่องชาติแบบนี้ค่ะ หลังเป็นหลังแกะนะ หลังเป็นหลังแกะจ้ะนะสวยๆนะคะ รายการนี้เบอร์สิบเจ็ด รายการนี้หลังแกะจ้ะ นี่ อ่ะ นี่ เป็นปู่โตเจริญกรรมฐานค่ะ อันนี้น่าจะเป็นธรรมเจดีย์เนาะ แล้วด้านล่างค่ะ เป็นปีพศสองสี่ศูนย์หนึ่งเนาะ ถ้าหนูอ่านไม่ผิดนะคะ นี่ แล้วก็เป็นฉัตรคู่ค่ะ เป็นหลังแกะแบบนี้นะคะ รายการนี้เบอร์สิบเจ็ด อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลย เบอร์สิบเจ็ด อี พี หนึ่งหกเก้า แจ้งมาจ้า ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สิบแปดค่ะ นะ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เป็นเนื้อออกเหลืองฟักทองค่ะ ลงทองร่องชาตินะ เป็นหลังแกะจ้ะ นะคะ เป็นหลังแกะจ้ะ นี่ สวยๆนะ สวยๆนะคะ ด้านหลังรายการนี้ค่ะ เป็นองค์พระสมเด็จ แล้วก็เป็นอ่าฐานช้างสามเสียนค่ะ นี่ เห็นไหม นะคะ แล้วก็จะเป็นฉัตรคู่ แล้วก็เป็นช้างสามเสียนด้านล่างนะคะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบแปด เนื้อเหลืองฟักทองหลังแกะช้างสามเสียนเป็นองค์พระสมเด็จฉัตรคู่ค่ะ เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นเบอร์สิบแปด อี พี หนึ่งหกเก้า แจ้งมาได้เลยนะคะ แจ้งมาได้เลยเนาะ ถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้จ้ะ หนูก็ไม่ได้แกะดูนั่นนี่ หนักๆเนาะ อันนี้เป็นเนื้อผงนะคะ นี่เนื้อแบบนี้ค่ะ นะ อันนี้จะเป็นลงทองเนาะ เป็นลงทองค่ะ แบบนี้เลยนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเก้าจ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเก้าแจ้งมาได้เลยนะคะ เป็นเนื้อผงค่ะ เนื้อหาตามนี้เนาะนี่ แบบนี้ค่ะ ชอบก็แจ้งเบอร์มาได้เลยเนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเก้า อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งหนูมาได้เลยนะคะ สวยๆเนาะ เบอร์สิบเก้า อี พี หนึ่งหกเก้า ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ถัดมารายการนี้ค่ะ เป็นปู่ทวดนะคะ เป็นหยกแดง เป็นปู่ทวดหยกแดงลงรักเนาะ ลงทองร่องชาติติดแผ่นทองค่ะ รายการนี้นะ นี่จ้ะ นะคะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบ อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เป็นปู่ทวดนั่งบัวเป็นหยกสีแดงนะคะ ติดแผ่นทองด้วยนะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ยี่สิบ อี พี หนึ่งหกเก้า นะ ถัดมารายการนี้ค่ะ เป็นสมเด็จพุทธซ้อนองค์ใหญ่นะคะเป็นเนื้อผงค่ะพุทธเป็นเอ่อพุทธซ้อนปู่โตเออประดับอัญมณีค่ะลงทองร่องชาติแบบนี้นะคะลงทองร่องชาติแบบนี้ตกสีทองสองดอกค่ะเป็นอัญมณีมงคลสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ลงทองนะคะแบบนี้เลยด้านหลังค่ะเป็นองค์พระแก้วค่ะฐานเป็นช้างค่ะเป็นองค์พระแก้วฐานช้างแบบนี้ค่ะเนาะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นประดับอัญมณีเป็นผงแร่แบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบเอ็ด นะคะเบอร์ยี่สิบเอ็ด อี พี หนึ่งหกเก้าเอาไปสี่ห้าศูนย์ส่งฟรีหนูได้มาสี่องค์จ้ะ เอาไปสี่ห้าศูนย์ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ ถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้ค่ะเป็นพุทธซ้อนเหมือนกันเลยลงทองร่องชาติแต่อัญมณีรายการนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนนะ อัญมณีมงคลรายการนี้เป็นสีเขียวอ่อนตกสีทองสองดอกจ้ะนะ ด้านหลังเป็นแผ่นทองจารึกค่ะพระสมเด็จเนาะมั่งมีทรัพย์สมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายรอห้าเป็นแผ่นทองจารึกแบบนี้ค่ะทุกคนนะแล้วก็ประดับด้วยเอ่อพิกุลทองเหลืองนะคะสวยๆเบอร์ยี่สิบสอง อี พี หนึ่งหกเก้าเอาไปสี่ห้าศูนย์จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะสวยๆนะเบอร์ยี่สิบสองนะผ่านเลยนะคะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสามค่ะเป็นพุทธซ้อนปู่โตค่ะลงทองร่องชาติอัญมณีมงคลเป็นสีเขียวเข้มเนาะนี่จ้ะนะเป็นองค์ใหญ่นะคะดูค่ะประมาณสี่นิ้วหนูเลยนะ อ่ะเบอร์ยี่สิบสามค่ะ อี พี หนึ่งหกเก้าด้านหลังเป็นแผ่นทองค่ะเป็นปู่โตทำน้ำมนต์พรมน้ำมนต์แบบนี้ค่ะเห็นไหมขวโตเนาะแล้วข้างล่างจะมีอ่าบาทจะเขียนว่าโชคลาภเนาะรายการนี้ประดับอัญมณีมงคลด้านหลังเพิ่มนะคะแล้วก็เป็นอ่าทองเหลืองพิกุลนะคะล้อมรอบแบบนี้รายการนี้สวยๆเบอร์ยี่สิบสาม อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลย เอาไปสี่ห้าศูนย์ส่งฟรีเก็บปลายทางได้สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์ยี่สิบสามนะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่อัญมณีมงคลจะเป็นสีฟ้าจ้ะ อัญมณีมงคลเป็นสีฟ้าค่ะเป็นพุทธซ้อนปู่โตเจริญกรรมฐานลงทองร่องชาติแบบนี้นะคะสวยๆนะเบอร์ยี่สิบสี่นะคะทุกคนแจ้งมาได้เลย ด้านหลังจะเป็นบ่วงนาคบาศค่ะอันนี้จะเป็นพลอยพญานาคเนาะ เนี่ยจ้ะ อ่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ประดับค่ะสวยๆเนาะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่ค่ะหลังเป็นเอ่อบ่วงบ่วงหน้ากระบาดเนาะด้านหน้าจะเป็นอัญมณีสีฟ้าค่ะเอาไปสี่ห้าศูนย์ส่งฟรีเก็บไปทางได้ สี่ห้าศูนย์ส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยถัดมารายการนี้เป็นทวดหยกนะคะ เป็นทวดหยกประดับหลังค่ะเป็นประดับมุกนะ มีสามองค์ค่ะมีสามองค์นะนี่ ว้าย รายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบห้ามีสามองค์จ้ะนะ มีสามองค์ค่ะ นี่ สามองค์นี้หนูขอหนึ่งพันถ้วนค่ะสามองค์นี้หนูขอหนึ่งพันถ้วนเนาะ นี่จ้ะเป็นปู่ทวดหยกค่ะประดับหลังเป็นมุกค่ะแบบนี้นะประดับหลังเป็นมุกแบบนี้ค่ะทุกคนนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบห้าเนาะเบอร์ยี่สิบห้าเป็นปู่ทวดหยกประดับหลังมุกค่ะนี่ นะ เป็นปู่ทวดหินหยกประดับหลังเป็นมุกนะเอาไปหนึ่งพันถ้วนจะส่งฟรีเก็บไปทางได้ได้ไปสามองค์แบบนี้นะคะ ได้ไปสามองค์แบบนี้นะคะหนึ่งพันถ้วนส่งฟรีค่ะแจ้งมาได้เลยนะใครปิดแยกหนูให้องค์ละสามร้อยห้าสิบอ่ะ อ่ะนะคะถัดมารายการนี้ค่ะ ขอไปแบบไม่มีกรอบนะเพราะว่า หากรอบให้ไม่ได้จริง นะคะรายการนี้เป็นเนื้อแก้วบูเงินค่ะเป็นเนื้อแก้วบูเงินค่ะเป็นปางประจำวันเกิดนะคะครบเจ็ดปางนะเป็นองค์สมเด็จปางประจำวันเกิดนะคะประดับอัญมณีล้อมรอบเป็นเนื้อแก้วสีแดงด้านหลังเป็นปูโตทำน้ำมนต์พรมน้ำมนต์แบบนี้ค่ะ ด้านบนเป็นธรรมจักรแล้วก็ลงรักลงทองลงชาติแบบนี้ รายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบหก เบอร์ยี่สิบหก อี พี หนึ่งหกเก้า หนูขอหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ หนูขอหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะนะ นี่สวยๆนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวหนูขอจับคู่นะ นี่ รายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดเป็นเนื้อแก้วสีเขียวค่ะเป็นสมเด็จฐานคุดฝังหมุดประดับอัญมณีมงคลสีชมพูนะคะด้านหลังค่ะเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานค่ะเหมือนสวงสวรรค์เนาะมีองค์นาคราชแบบนี้ค่ะนะสวยๆนะแล้วก็อันนี้จะเป็นบุเงินแบบเต็มแบบนี้แล้วก็ลงรักทองนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ด อี พี หนึ่งหกเก้าหนูขอหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ หนูขอหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะ แต่ ใครปิดคู่แบบนี้นะปิดคู่แบบนี้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหนูขอหนึ่งพันหนึ่งร้อยได้ไหมอ่ะหนูหนูขอหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนาะ หนูขอหนึ่งพันหนึ่งร้อยส่งให้ฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะแจ้งมานะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนาะถ้าปิดรายการเดี๋ยวเอาไปหกร้อย หกร้อยจ้ะถ้าปิดคู่อย่างนี้หนูให้หนึ่งพันหนึ่งร้อยได้ไหมอ่ะแจ้งมาเนาะ ถัดมารายการนี้หนูขอไปเป็นชุดจ้ะ เป็นชุดเบญจภาคีเป็นเนื้อสีเขียวลงทองร่องชาติหลังเป็นประดับมุกค่ะหลังเป็นประดับมุกค่ะเป็นลายกระหนกแบบนี้นะนี่จ้ะ นะ นะคะหนูขอไปเป็นชุดห้าองค์แบบนี้นะหนูขอไปเป็นชุดห้าองค์แบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบแปดนะ นี่ หนูขอไปเป็นชุดห้าองค์แบบนี้เลยนะคะ เอาไปพิเศษเพราะปกติหนูไม่ได้ให้ราคานี้ปกติหนูหนูให้อยู่ที่พันห้าเนาะวันนี้หนูให้หนึ่งพันถ้วนจะส่งฟรีค่ะนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพราะมีมาชุดเดียวจริงๆนะอ่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบแปดค่ะเป็นชุดเบญจภาคีนะคะเป็นลงทองร่องชาตินะคะเป็นเนื้อสีเขียวหลังประดับมุกลายกระหนกนะเอาไปนะคะ หนึ่งพัน ถ้วนจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ยี่สิบแปด อี พี หนึ่งหกเก้านะคะเป็นชุดเบญจห้าองค์แบบนี้นะสวยๆนะคะแจ้งมาได้เลยนะคะถัดไปค่ะถัดไปรายการนี้เป็นเนื้อสีขาวจ้ะเป็นเนื้อสีขาวเป็นเกศทะลุซุ้มค่ะเป็นเนื้อผงสีขาวเป็นเกศทะลุซุ้มค่ะเนื้อหาตามนี้เลยจ้ะทุกคนนะคะรายการนี้จะเป็นวังหน้าเนาะอ่ะแต่ว่าจะเป็นเนื้อสีขาวบางคนก็แปลกใจอีกแหละ <laughs> เกศทะลุซุ้มด้านหลังจะเป็นองค์พระสังกัจจายค่ะประดับอัญมณีมงคลค่ะทุกคนนี่นะประดับอัญมณีมงคลแบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเก้า อี พี หนึ่งหกเก้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นสมเด็จหลังเป็นองค์พระสังกัจจายนะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นเบอร์ยี่สิบเก้านะคะได้มาสององค์อีกเช่นกันแต่ว่าด้านหลังจะเป็นคนละแบบรายการนี้ค่ะเป็นเบอร์สามสิบนะนี่จ้ะนะมีลักดำแบบนี้เนาะอ่าหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่หนูเรียกว่าลักดำนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบค่ะเป็นเนื้อผงสีขาวนะคะด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมทรงมังกรค่ะมีอัญมณีมงคลค่ะแล้วก็นี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าพระธาตุเนาะจะมีสีดำและสีแดงจ้ะนะสวยๆค่ะรายการนี้นะคะเป็นเบอร์สามสิบ อี พี หนึ่งหกเก้าแจ้งมาได้เลยเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาจากเบอร์สามสิบ อี พี หนึ่งหกเก้าถัดมารายการนี้เป็นเนื้อเหลืองฟักทองค่ะเป็นองค์สมเด็จเนื้อเหลืองฟักทองเกศทะลุซุ้มจ๋าแจ้งมาเนาะนี่อ่ะสวยๆเบอร์สามสิบเอ็ดค่ะด้านหลังค่ะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นปางนั่งบัวแบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบเอ็ดเป็นเนื้อเหลืองฟักทองหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมนั่งบัวเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยนะคะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยนะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสองค่ะเป็นองค์พระกิ่งสำริดเงินแต่งทองเนาะเป็นสำริดเงินกระไหลทองเนาะนี่แบบนี้ค่ะนะด้านหลังค่ะตอกจปรเนาะแล้วก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานมีจานอักขระนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสองเป็นกิ่งสำริดเงินแต่งทองแบบนี้หนูขอเก้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ขอเก้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี มา ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสามค่ะเป็นสมเด็จฐานครุฑบุเงินหน้าหลังค่ะอัญมณีมงคลสีเขียวอ่อนนะฝั่งแร่ ด้านหลังเป็นเอ่อองค์พระที่นั่งรอห้าแบบนี้ค่ะนะลงทองร่องชาติแบบนี้เลยนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสาม อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไปหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้หกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี มาค่ะเป็นเนื้อผงนะคะบุเงินหน้าหลังเบอร์สามสิบสามนะหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสี่ค่ะเป็นสมเด็จฐานครุฑบุเงินนะเป็นเนื้อผงค่ะอัญมณีมงคลสีน้ำเงินฝั่งแร่จ้ะ ด้านหลังเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานค่ะเหมือนอ่าด้านหลังจะเป็นวัดพระแก้วเนาะนี่จ้ะนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่เห็นไหม เออนี่เป็นวัดพระแก้วนะคะ รายการนี้ลงทองลงชาติเหมือนกันจ้ะสวยๆเลยรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสี่ค่ะเป็นเนื้อผงบุเงินหน้าหลังเอาไปหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ หกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี มาค่ะนะ ถัดมารายการนี้จ้ะ เบอร์สามสิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อผงลงรักเนาะลงทองร่องชาติค่ะ นี่นะ เป็นเนื้อผงลงรักค่ะอันนี้เป็นเนื้อผงแร่นะ นี่จ้ะด้านหลังเป็นปางประสูตินะมีสี่ปางนะคะรายการนี้ไปเป็นชุดเหมือนกันนี่ อันนี้จะเป็นแสดงธรรม อันนี้จะเป็นตรัสรู้ค่ะ อันนี้จะเป็นปรินิพพานนะด้านหน้าจะเป็นองค์พระสมเด็จซุ้มกนกแบบนี้แล้วก็ลงทองร่องชาติค่ะเหล็กดูดดูดติดนะ รายการนี้เป็นชุดห้าองค์นะ รายการนี้เป็นชุดห้าองค์นะคะแบบนี้นะ นี่ ไปเป็นชุดห้าองค์แบบนี้รายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบห้า หนูขอ หนึ่งพันห้าร้อย จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์สามสิบห้า อี พี หนึ่งหกเก้า หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีมีสี่ปางจ้ะด้านหน้าเป็นเอ่อองค์สมเด็จซุ้มกนกนะ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีเบอร์สามสิบห้านะถัดมารายการนี้เป็นรายการสุดท้ายค่ะเป็นสร้อยแร่คดไม้สักนะเป็นสร้อยคดไม้สักสองห่วงค่ะใส่ได้สองห่วงค่ะห่วงหน้าและห่วงหลังแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นไซส์สวมหัวค่ะสวมหัวได้เนาะ อ่ะเป็นเบอร์สามสิบหก อี พี หนึ่งหกเก้า รายการนี้เป็นสร้อยคดไม้สักนะคะเบอร์สามสิบหก อี พี หนึ่งหกเก้า เอาไป หนึ่งพัน ถ้วนส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะมีสองห่วงใส่ได้สองห่วงนะ ห่วงหน้าและห่วงหลังนะคะเนาะเอาไป หนึ่งพัน ถ้วนส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยเป็นเบอร์สามสิบหกค่ะ อี พี หนึ่งหกเก้า นะจบรายการสุดท้ายแล้วท่านใดที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้หนูด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ